สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเอกเหมือนเช่นเคยค่ะวันนี้เราพบกันในวิชาภาษาไทยค่ะภาษาไทยของเราวันนี้ครูเอกก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสระนั่นเองเป็นการทบทวนสระต่อจากภาคเรียนที่หนึ่งของเราก็คือสระที่มีสองเสียงนั่นเองเด็กๆลืมหมดยังคะลูกสระของเราแบ่งเป็นสองเสียงคือสระที่มีเสียงสั้นและสระที่มีเสียงยาวนั่นเองนะคะลูกอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเด็กๆหยิบหนังสือภาษาไทยเล่มนี้ของเราขึ้นมาเลยภาษาไทยเล่มพัฒนานั่นเองนะคะลูกแล้วเด็กๆก็เปิดหน้านี้เลยหกและหน้าเจ็ดกันนั่นเองนะคะลูกอ่ะเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆดูหน้าหกของเด็กๆแล้วก็อ่านพร้อมๆกับครูเอ๋บนกระดานไว้เลยเพราะว่าครูเอ๋เนี่ยเขียนไว้บนกระดานแล้วเด็กๆก็อ่านในหนังสือของเด็กๆเนี่ยควบคู่กันไปเลยค่ะอ่ะพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะอ่ะเด็กๆดูนะคะลูกวันนี้เราอ่านออกเสียงสระนั่นเองสระก็จะแบ่งออกเป็นสองเสียงคือสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวอ่ะเด็กๆชี้ตามของเด็กๆในหนังสือเลยนะคะลูกอ่ะเรามาอ่านสระเสียงสั้นกันก่อนเลยว่ามีสระเสียงอะไรบ้างนะคะลูกอ่ะสระอะ สระอีสระอึ สระอุ สระเอ สระแอะ อ่ะต่อไปสระโอ สระอ สระเอ สระเอีย สระเอือ สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาไร สระเอาอ่ะนี่คือสระเสียงสั้นของเรานั่นเองต่อไปเป็นสระเสียงยาวนะคะลูกสระเสียงยาวอ่ะเด็กๆอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆชี้ในหนังสือของเด็กๆได้เลยนะคะลูกอ่ะสระอา สระอี สระอือ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระเอ สระเอีย สระเอือ สระอัวนี่คือสระเสียงยาวนั่นเองนะคะลูกอ้าวเราจบหน้านี้แล้วนะคะลูกเดี๋ยวเราก็จะไปหน้านี้เลยลูกหน้านี้เป็นการเขียนสระแล้วอ่านคำนั่นเองเด็กๆเปิดหน้านี้ของเด็กๆขึ้นมาเลยนะคะลูกเพราะว่าหน้านี้ให้เด็กๆฝึกเขียนสระอะและสระอิแล้วก็ฝึกอ่านคำนะคะลูกอ่านแบบผสมคำนะคะลูกอ่าเด็กๆชี้ตามไปเลยเด็กๆเขียนเติมตัวสระให้ครบก่อนแล้วแล้วก็มาฝึกอ่านตามคุณครูเลยค่ะลูกอ้าวอ้าว เราจะมาอ่านกันเลยนะคะลูกอ้าวพร้อมแล้วอ่านเลยค่ะลูก กรออะกะ ทออะทะ กะทะเด็กๆดูภาพเลยนะคะลูกอ่ะต่อไป มออะมะ รออะระ มะระต่อไป คออะคะ นออานานาไม้โทนะ คะนา นี่คือสระอะต่อไปเป็นสระอินะคะลูกสระอิอ่ะเด็กอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะลูกกออะกะ ทออิทิ กะทิต่อไป มออะมะ ลออิลิ มะลิต่อไป กออะกะ ปออิปิ กะปิเอาละค่ะเราก็ได้อ่านจบแล้วเด็กๆก็เติมรูปสระของเราให้ถูกต้องแล้วก็ฝึกอ่านนะคะลูกตามใบงานของเราทั้งสองหน้านี้เลยค่ะอ่าวันนี้ครูเอกก็จะฝากให้เด็กๆไว้นะคะลูกใบงานของเราเสร็จแล้วเด็กก็ถ่ายรูปลงมาในไลน์กลุ่มเหมือนเช่นเคยค่ะวันนี้ครูเอกก็จบวิชาภาษาไทยเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ